สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็นอนอยู่บ้านนะคะ บ้านใหม่นะคะ เฮ้ยทำไมไม่มีคนคอมเมนต์เลย ต้องคอมเมนต์เยอะๆนะคะ ถ้าไม่คอมเมนต์เยอะๆนะ ก็ไม่ทำคลิปต่อไปเลย คอมเมนต์เยอะๆด้วย กดติดตามด้วยนะ นี่ก็อยู่บ้านนะ อยู่บ้านเก็บตุ๊กตา อยู่บ้านนะ ก็อัดวิดีโอ ส่วนยายก็นอนมันอาจจะมืดแต่ กลางมุ้งอะ กลางมุ้งนะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกประมาณกี่โมงดี ประมาณ เที่ยงเที่ยงประมาณสาม บ่ายสามอะค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกคลิปบ่ายสามนะคะ อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้ออกคลิปตัดด้วยนะ บ๊ายบาย